เทศบาลตำบลเฝ้าไร่ อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย มีส่วนราชการภายในแบ่งเป็น 6 ส่วนราชการ ประกอบด้วย 1 สำนัก 5 กอง ประกอบด้วย สำนักปลัด กองคลัง กองช่าง กองการศึกษา กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และกองสวัสดิการสังคม โดยมีนายบรรยงเกตพันธ์ ดำรงตำแหน่งปลัดเทศบาล มีหน้าที่เป็นหัวหน้าพนักงานเทศบาล และพนักงานจ้างของเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ นายกมลยศผาอิน ดำรงตำแหน่งรองปลัดเทศบาล มีหน้าที่กำกับดูแลส่วนราชการภายใน 3 กอง ประกอบด้วย กองการศึกษา กองสวัสดิการสังคม และกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สำนักปลัด โดยมีนายณัชนนท์พลเยี่ยม ดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัด มีหน้าที่กำกับดูแลฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายแผนงานและงบประมาณ ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และบุคลากรในสำนักปลัด ฝ่ายอำนวยการ โดยมีนายพุทธิพงศ์พุทธศรี ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายอำนวยการ มีหน้าที่กำกับดูแลงานบริหารงานทั่วไป งานการเจ้าหน้าที่ งานกิจการสภา และงานทะเบียนราษฎร์ นางสาวฉลวยกันหา ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ รับผิดชอบงานบริหารทั่วไปและงานกิจการสภา นางธัญชาติพรมแสงใส ตำแหน่งนักจัดการงานทะเบียนและบัตรชำนาญการ รับผิดชอบงานทะเบียนราษฎร์ นายพยัคฆ์วงศาบุตร ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ รับผิดชอบงานการเจ้าหน้าที่ พนักงานจ้างสังกัดฝ่ายอำนวยการ ฝ่ายแผนงานและงบประมาณ โดยมีนางปิลันธนาปฏิโชติชัย ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายแผนงานและงบประมาณ มีหน้าที่กำกับดูแลงานนโยบายและแผนงาน งานนิติการและงานประชาสัมพันธ์ นางสุภารักษ์พลเยี่ยม ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนงานชำนาญการ รับผิดชอบงานนโยบายและแผนงาน นางสาวสรัญญาวงศ์ดวงผา ตำแหน่งนิติกรชำนาญการพิเศษ รับผิดชอบงานนิติการ นางพิริยาฝ่าผล ตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ รับผิดชอบงานประชาสัมพันธ์ ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โดยมีพันจ่าโทบุญทอมหงสา ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีหน้าที่กำกับดูแลงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และงานเทศกิจ นายปรัชญาสืบพา ตำแหน่งนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติการ รับผิดชอบงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สิบตรีสดิษฐ์ นิกแสน ตำแหน่งนักจัดการงานเทศกิจชำนาญการ รับผิดชอบงานเทศกิจ พนักงานจ้างสังกัดฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กองคลัง โดยมีนางสาวจนิภาประหยัด ตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง มีหน้าที่กำกับดูแลฝ่ายบริหารงานคลัง งานการเงิน งานบัญชี งานทะเบียนทรัพย์สินและพัสดุ งานจัดเก็บรายได้และแผนที่ภาษี และงานบุคลากรในสังกัดกองคลัง นางปราณีโพสี ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุชำนาญการ รับผิดชอบงานทะเบียนทรัพย์สินและพัสดุ นางสาวไพรจิตปาสาริดา ตำแหน่งเจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ชำนาญงาน รับผิดชอบงานจัดเก็บรายได้และแผนที่ภาษี พนักงานจ้างกองคลัง กองช่าง โดยนายทิติวัฒน์ชัยคำ ตำแหน่งผู้อำนวยการกองช่าง มีหน้าที่กำกับดูแลฝ่ายก่อสร้างงานวิศวกรรม งานออกแบบและควบคุมอาคาร งานสาธารณูปโภค และควบคุมบุคลากรสังกัดกองช่าง นายสำริดเภาศรี ตำแหน่งนายช่างโยธาชำนาญงาน รับผิดชอบงานออกแบบและควบคุมอาคาร และงานสาธารณูปโภค นายทพัฒน์เอียสุวรรณ ตำแหน่งวิศวกรโยธาปฏิบัติการ รับผิดชอบงานวิศวกรรม พนักงานจ้างสังกัดกองช่าง กองการศึกษา โดยมีนายวรวุฒิสุปัญญบุตร ตำแหน่งผู้อำนวยการกองการศึกษา มีหน้าที่กำกับดูแลงานบริหารการศึกษา งานส่งเสริมกิจการโรงเรียน งานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและปฐมวัย และบุคลากรกองการศึกษา นางวรรณพรสุปัญญบุตร ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ รับผิดชอบงานบริหารการศึกษา งานส่งเสริมกิจการโรงเรียน และงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและปฐมวัย นางธันมิตาสาวนาม ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาปฏิบัติการ รับผิดชอบงานบริหารการศึกษา งานส่งเสริมกิจการโรงเรียน และงานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและปฐมวัย นางสาวภาทองใบ ตำแหน่งวิทยาฐานะชำนาญการ รักษาการหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดป่าธรรมคุณ นางทัศนีณทิศรี ตำแหน่งวิทยาฐานะชำนาญการ รักษาการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเฝ้าไร่1 นางไพวรรณ ชาลีเชียงพิน ตำแหน่งครูคศ1รักษาการหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กชุมชนหนองยาง นางสุวดีมาศสมบัติ ตำแหน่งครูคศ1สังกัดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดป่าธรรมคุณ นางกาญจนาพัดเพ็ง ตำแหน่งครูคศ1สังกัดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเฝ้าไร่1นางสรัญญามัคควิมาน ตำแหน่งครูคศ1สังกัดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวังชมพู พนักงานจ้างสังกัดกองการศึกษา กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม โดยมีนายกมลยศผาอิน ตำแหน่งรองปลัดเทศบาล รักษาการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีหน้าที่กำกับดูแลงานอนามัยและสิ่งแวดล้อม งานส่งเสริมสุขภาพ และงานรักษาความสะอาด นางสาวกัญญาวัน ปัญญาวัน ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการ รับผิดชอบงานอนามัยและสิ่งแวดล้อม งานส่งเสริมสุขภาพ และงานรักษาความสะอาด พนักงานจ้างสังกัดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองสวัสดิการสังคม โดยมีนางสาวดวงพรประธรรมยเต ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม มีหน้าที่กำกับดูแลฝ่ายพัฒนาชุมชน งานส่งเสริมสวัสดิภาพเด็ก งานสังคมสงเคราะห์ งานพัฒนาชุมชน และบุคลากรกองสวัสดิการสังคม นางพูนทรัพย์อินเอี่ยม ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชน รับผิดชอบงานฝ่ายพัฒนาชุมชน นายเมธาสิทธิ์รุ่งเรืองอินทเนตร ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนชำนาญการ รับผิดชอบงานส่งเสริมสวัสดิภาพเด็ก และงานสังคมสงเคราะห์ พนักงานจ้างสังกัดกองสวัสดิการสังคม